สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน หรือบจท เป็นหน่วยงานของรัฐในรูปแบบองค์การมหาชน ดำเนินการกระจายการถือครองที่ดิน แก่เกษตรกรหรือผู้ยากจนอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน ป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินทำกินของเกษตรกรหรือผู้ยากจน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชน บริหารจัดการที่ดินร่วมกัน ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา บจท ได้ดำเนินการกระจายการถือครองที่ดิน ช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจนไปแล้วจำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ครัวเรือน รวมเนื้อที่ทั้งหมด สี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด ไร่ หน้าที่ประการสำคัญอีกประการ คือการจัดตั้งธนาคารที่ดิน หรือองค์กรอื่น ที่มีวัตถุประสงค์ทำนองเดียวกับธนาคารที่ดิน ซึ่งสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง และแผนการปฏิรูปประเทศด้านสังคม บจท ได้ยกร่างพระราชบัญญัติสถาบันบริหารจัดการที่ดิน และกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน พศ ซึ่งโครงสร้างของร่างกฎหมายแบ่งออกเป็น หก หมวด หกสิบ มาตรา และ หนึ่ง บทเฉพาะกาล มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง จัดหาที่ดินของรัฐและเอกชน เพื่อการใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของการตราพระราชบัญญัตินี้ ซึ่งการจัดหาที่ดินของรัฐต้องได้รับมอบหมายจากหน่วยงานรัฐที่มีอำนาจหน้าที่ สอง ดำเนินการกระจายการถือครองที่ดิน แก่เกษตรกรหรือผู้ยากจนอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน สาม ป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินทำกินของเกษตรกรหรือผู้ยากจน สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชน บริหารจัดการที่ดินร่วมกันด้วยการประกอบการเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า รวบรวมข้อมูล ศึกษาและวิเคราะห์ทางวิชาการต่างๆ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการบริหารจัดการที่ดินเพื่อเกษตรกรหรือผู้ยากจนอย่างเป็นระบบ การดำเนินงานของสถาบันมี สี่ ส่วน ดังนี้ หนึ่ง การบริหารจัดการที่ดิน และการกระจายการถือครอง เพื่อทำหน้าที่กระจายการถือครองที่ดิน และส่งเสริมการใช้ประโยชน์ในที่ดินตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง การป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิ์ในที่ดิน จากการจำนอง ขายฝาก และการถูกบังคับคดี สาม การสนับสนุนด้านอาชีพ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน สี่ ดำเนินการด้านงานวิชาการ เพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการที่ดิน ให้มีการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน คณะกรรมการบริหารจัดการที่ดิน และกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน มีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย ควบคุมดูแล และการดำเนินการของสถาบันให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ทั้งนี้ในการดำเนินการของสถาบันจะเป็นไปตามนโยบายการบริหารจัดการที่ดิน และทรัพยากรที่ดินของประเทศ ที่คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติกำหนด ทุนประเดิมในการดำเนินการในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ยังไม่ได้กำหนดจำนวนไว้จึงเป็นไปตามที่รัฐเห็นสมควร โดยการดำเนินการจะมีความแตกต่างในวิธีการดำเนินการกับหน่วยงานที่มีการจัดตั้งอยู่แล้วและหนุนเสริมการดำเนินการที่หน่วยงานอื่นมีข้อจำกัดในการดำเนินการเพื่อมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านที่ดินของประเทศในภาพรวม โดยมุ่งประสงค์การใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนเป็นหลัก สถาบันบริหารจัดการที่ดินและกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน มุ่งมั่นลดความเหลื่อมล้ำน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง